เข้าไปแล้ว
วางแล้ว Harbor
เฮ้ยโอ้โหหลังเข้า โอ้โห Omen A main A main
eighty, eighty.
เอ้ยโอ้โหขวามือมันออกมายิงอ่ะไม่เป็นไรครับ
Get back. My ult is ready.
ลองขวาโอเคผมดูผมดูทาง smoke ให้อยู่
เฮ้ยหืมพลาด
โอ้สวย
อุ้ย
เอดรอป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  เดี๋ยวผมยิงแล้วผมแบบ
อยู่อยู่หลัง เสา
last one last one สวยครับ
เฮ้ย arcade arcade
เฮ้ยมีมี main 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 nice โอ้โหมายิงสวนเข้ามาอย่างมั่วๆวางแล้วแผ่นเอแผ่นเอแผ่นเอ
Spike planted.
โอ้โห วางแล้วครับ planting planting
Spike planted.
One hill. Also middle.
เฟสอยู่ข้างบน
Enemy remaining.
สวยครับ
last one อยู่ไหน
เลดไม่เห็นนะ
โอ้
Where are you? Mark one.
ผมรอเลยแล้วกัน
เขาโดดลงมา สวยครับ
เออสวยครับ
เขาไม่เคลียร์ด้านขวา
ขวามาครับ โอ้โห
นี่มาจากเอ
โอ้เกือบ Snowman Snowman
เอ้า
เอ้ามันเดินกลับมาแล้วอ่ะมันเดินกลับมาเมื่อกี้
โอเคครับ
โอ้ ผมมี ulti
อืม อุ้ย คม
One enemy remaining. One enemy remaining. Spike down A.
เฮ้ยเพื่อน
เฮ้ย โอ้โห
มาแบบ มันออกมา
Under ตัวหนึ่ง เฮ้ยกระโดดยิงได้ด้วยเหรอ
เออเออ
Standing. Two seconds left.
ทำไมยิงไม่ได้เลยวะนะ
ไปแล้วตัวหนึ่ง
ร้อยแปดสิบครับ อยู่แคทวอล์กเต็มเลย
เออทีทีที
เดี๋ยวผมตายให้
อ่ะเอ้ยโอ้โห
ไอ้โดดลงไปโดดลงไปฆ่า นี่แน่
โอเค ไปละ
One enemy remaining.
สุดท้ายก็หลาดพี่
สุดท้าย เอ ทีครับ โอ้โดนได้ยังไงเนี่ยตกใจเลย
เอ่อ
Hell.
โอ้โหขี้ขวาโคตรแรง
Hell, hell, hell. Astra hell, Astra hell.
Heaven Heaven พี่ตรง
One enemy remaining.
Hell, hell, last hell. Hell, trust me, hell, bro.
เอาไปไหนแล้ววะ
เอ้ย
อุ้ย แปดสิบ แปดสิบ สวย
One enemy remaining.
ตัวนี้ก็น่าจะเอ
ดวงแล้วพี่ ตัวนี้ เอ ครับ
อ้าว โยน skill แบบนี้
They smoke there. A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 .
วอย
They joining.
โอ้โหตกใจยังเลย
ไซเฟอร์มันรอดได้ไงวะเนะ
Cypher ไม่รอดแล้วดิ อ๋ออ๋อไม่ใช่ Chamber โทษหมายถึง
โอ้โหมีข้างหลังอีกเหรอ
วู้
สวยครับ
จะร้อง
เฮ้ย สามสี่
วู้สวยครับ ไม่เข้ามาแล้ว ข้างในครับ ในท่อยาว
One inside. โอ้โห
โอ้โห
smoke B อีกแล้ว
แล้ว
โอ้เกือบ โอ้จออย่าดับตอนนี้
วาร์ปบี
ตรงไหนของบีครับ
ไม่รู้ แต่ได้ยินเสียงบีเมื่อกี้
โอเคเจอแล้วครับ
มิดดอ สวยโซว่าเข้ามาแล้วนะ
เฮ้ย
สวยพี่เจ็ตอยู่ไอ้นี่อยู่ไกล
ซ้ายซ้าย
เอ้ย ต้องเข้าแล้ว
โอ้โหย
สวย โซว่าโดนหัวแบบ what the fuck
C C go C go in C go in C.
Come here, I hear you. Come here, bro.
โอ้โห
อะไรอ่ะ
ไปดามิด
ฆ่ามันอยู่รองพี่
Oh, got it, got it. It's got it.
เฮ้ย what
Reyna got it.
ตลาดอะ
Reyna got it. Leo Sova.
เอ้ยเศษมันวอลมาได้ได้ไงวะตรงเนี้ย
อุ้ย
เฮ้ยเราได้กำไรแล้ว เอ้ย กำไรจัด
ช็อตเหรอ
ช็อตน่าจะช็อต นี่ไง
สวยครับอืม
อู้อ่านขาด
Nice, bro.
นี่ไงเรียกว่ามัดใจก่อนหนึ่งหัว
โอ้โหไม่เป็นไรตัดได้
Go, yeah.
เอ้ยสวย กลับมาละ
โอ้โห
เฮ้ย
นี่คมจังอะ
โห
Check, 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 come back.
ไม่วัดก็ได้ เฮ้ยโหพี่ผมคมกว่าดิ
ทิ้งได้อยู่ข้างล่างปะ
Coming, bro.
วะ นี่ว่า
เฮ้ยเอ้าทำไมมันไม่โดนบายวะเนะ โอ้ย
One enemy remaining.
ข้างใต้
โอ้สวย
สวย
He's low.
หายแล้ว
One enemy remaining.
ซ้าย
เข้ามาแล้วพี่ขวาอ้าวหลังซ้ายมั้งเนี่ย
เอา
โอ
สวยเก็บ้เอาไปหน่อย เฮ้ยแบงค์
โอ้โดน นั่นแหละ
โอ้ยทั้งไฟทั้งอะไรเต็มไปหมด
แฟงแฟงแฟง
Uh, left flank. Left flank.
สวยครับ
Sure.
โอ้
เกมมาโหล
โอ้เกือบ